สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวปืนแต่งนะครับในค่ำคืนนี้ มีคนถามว่าช่วงนี้ไม่มีรีวิวปืนแต่งสวยๆนะครับ จริงๆมีนะครับ อย่างวันก่อนก็มี อี เอ็น ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งถ่ายรีวิวไม่ทัน <laughs> ลูกค้าบางทีเขารีบนะครับ เราทำเสร็จแล้วก็ส่งเลยนะครับ บางคนเขาก็ใจดีให้เรายืมทำรีวิว แล้วก็จะทำรีวิวไว้เป็นผลงานของที่ร้านนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ มา วันนี้เป็น อี เอ็น ซี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ แต่งเป็นปืน ไรเฟิลจู่โจมก็ว่าได้นะครับตัวนี้ อุปกรณ์ที่แต่งภายนอกที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้ก็จะมีนะครับ silencer หกนิ้วนะครับหกนิ้ว silencer สวยๆนะครับ ท่อรีดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เกือบโผล่เกือบโผล่เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ ภายในแต่งท่อรีดด้วยนะครับ ท่อรีดวันนี้นะครับ ท่อรีดวันนี้นะเดี๋ยวบอกพูดเรื่องท่อรีดก่อนเลยวันนี้ เป็นเอท Airsoft นะครับ ท่อรีดเอท Airsoft นี่ครับผม ท่อรีดก็จะยาวนิดนึงนะครับ ปกติท่อเดิมมันจะเป็นท่อสามร้อยนะครับสองแปดห้าอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราต้องการความแม่นยำและกลุ่มกระสุนที่สวยงาม เราใส่เป็นท่อรีดขนาด สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ หกจุดศูนย์สอง นะครับ เอท Airsoft นะฮะยางฮอปวันนี้เราใช้เป็น พี ดี ไอ ญี่ปุ่นนะครับ ท่อรีดยาวไว้ก่อนนะครับ ได้เปรียบนะได้เปรียบ โอเค ภายนอกนะฮะ เราใส่ silencer นะครับ เก็บเสียงวันนี้ หก นิ้วนะครับ หก นิ้ว อลูมิเนียมนะครับ เก็บเสียงอลูมิเนียม แล้วภายภายนอกชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเรามี กิ๊บ เอ เอฟ จี นะครับ สามเหลี่ยม เพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นสีดำนะครับ เอ เอฟ จี นะ scope ใช้เป็น เอ เอส นะครับ แต่งเป็นไรเฟิลจู่โจมนะครับ เพื่อต้องการระยะมองที่ไกลยิงที่ไกลนะ ภายนอกมีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มหูช้างนะครับ นี่หูช้าง หูช้างเป็นของ พี ที เอส นะครับ Magpul เป็นหูช้างเหล็กนะครับ พร้อมกับสายสะพาย นะตัวนี้มันสไลด์ซ้ายขวาได้นะครับ หูช้างตัวนี้ก็เป็นหูช้างของ Magpul นะครับ พี ที เอส สายสะพายวันนี้เราเป็นสายสะพายสปริงนะครับ สีดำ เจ้าของใส่สี two-tone นะครับ สวยๆ ภายนอกก็จะมีแค่นี้ครับ เก็บเสียง กิ๊บมือสามเหลี่ยม scope เอ เอส นะครับ scope ยิงเร็วนะครับ แล้วก็หูช้าง เป็น อี เอ็น ซี หนึ่งศูนย์สอง แต่งภายนอกแค่นี้ก็สวยงามแล้ว ภายในนะครับ ภายในเราติดตั้งเป็นหัวแบริ่งอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เป็นหัวแบริ่งเดิมนะครับ เอ บี เอส นะ จริงๆถามว่าดีไหมดีดีดีอยู่แล้วนะ แต่เพื่อความทนทาน คุณลูกค้าอยากได้ความทนทานระยะยาวก็ใส่เป็นหัวแบริ่ง เอ บี เอส เอ เป็นอลูมิเนียมให้นะครับ แล้วก็สปริงวันนี้เราใช้เบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี นะครับ ต้องการความแรงที่ ห้าร้อย บวกนะ ไม่ได้ลงสนามนะครับ ไม่ได้ลงสนาม ยิงอยู่บ้านแต่ต้องการยิงเป้าระยะไกลๆ ลูกสูบฟันเหล็ก เอส เอช เอส นะครับ บูทจากบูทแบริ่งเราเปลี่ยนบูทเหล็กนะครับ เฟืองใช้เฟืองอัตราทด สิบแปดต่อหนึ่ง นะครับ สิบแปดต่อหนึ่ง อ่าเรียงชิมติด derailleur กระบอกลมวันนี้เราใช้เป็นกระบอกลมเต็มนะครับ แล้วก็ติดเฟส เจด้านะครับเหมือนเดิม Two Phase Slim นะครับบวกสายไฟ เอ ดับเบิลยู จี สิบแปด แล้วก็เป็นปลั๊กดินให้ในชุดตัวเดียวกันนี้เลย แล้วก็ มอเตอร์นะครับเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับนี่มอเตอร์ตัวเดิม ทอริดเอ็ด Airsoft ยางฮอป พี ดี ไอ ญี่ปุ่น ตัว แบตเตอรี่ ยี่สิบ ซี นะครับ ยี่สิบ ซี หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ชุดชาร์จนะครับชุดชาร์จ Balance Cell E สามร้อย นี่เป็น magazine นะครับ magazine เอช เค ภายนอกกับภายในนะครับภายนอกแต่งสวยภายในแต่งแรงนะครับแล้วก็กล่อง Solid Case สวยๆอีกหนึ่งใบสำหรับไซส์นี้นะครับ บอกได้เลยว่า Solid Case สีทรายนี้ลงกล่องได้สบายๆพอดีเป๊ะเลยเราวัดแล้วนะครับเราวัดแล้วเราคำนวณแล้วว่ามันพอดีเป๊ะ นี่ครับ ลงกล่องได้พอดีเลยนะครับนี่ มันเป๊ะเลย มันเป๊ะเลยนะครับ คุณลูกค้าบอกพันท้ายเดิมสวยอยู่แล้วนะครับหล่ออยู่แล้ว ก็ไม่ได้เปลี่ยน เอช เค ท้ายเขาสวยเนาะท้ายสวยกิฟสวย ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกลุ่มกระสุนกันนะครับเดี๋ยวพาผมพาไปยิงหลังร้านเดี๋ยวดูเรื่องความเร็วกระสุนด้วย เพื่อนๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดของตัวนี้ว่า แต่งอะไรไปบ้างลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้าง inbox มาคุยกันได้นะครับ inbox มาคุยกันได้ทางแฟนเพจ Facebook ร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับพิมพ์ไปเลยใน Facebook ว่าร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางจะเจอกับเพจของที่ร้านนะครับแล้วก็ลิงก์ของ คิว อาร์ Code ไลน์ แอด ที่อยู่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับอยากคุยทาง ไลน์ แอดเข้ามานะครับอยากคุยทาง Facebook แอดเข้ามาคุยกันนะครับในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมของทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ลูกกระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมในการทดสอบความเร็วกระสุนนะครับแต่ว่าแต่งแรงขนาดนี้ มันจะต้องเป็นลูก ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นไปนะครับเรื่องกลุ่มกระสุนจะดีขึ้นนะครับ โอเคมา สไลด์เข้าออกนะครับเวลาใส่แบตก็กดตรงนี้นะครับกดแล้วดึง ปึ๊บออกได้เลย อันนี้เป็นเฟสนะครับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ช่างแบงค์เขาชาร์จให้แล้วนะครับ พนักงานกะดึกนะครับคืนนี้ นะครับใส่แล้วก็พับเหมือนเดิมนะครับพับเหมือนเดิม พับให้มันอยู่เฟสกับปลั๊กดินมันอยู่เสมอกันอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆร้อยเข้ามาทางแกนพันท้ายนะครับ สักครู่นะครับ ติดปลั๊กชาร์จนะครับพับเก็บดีๆหน่อยเนาะ โอเค ฟังเสียงนะฟังเสียง เสียงค่อนข้าง หนักแน่นหนักแน่น ลูกกระสุนมีเต็มถุงเต็มแม็กเลยนะครับเมื่อกี้เราไปทดสอบมาแล้ว หนึ่งแม็กบรรจุสามร้อยนัดนะครับใส่ให้เต็มก่อนไป แล้วเดี๋ยวเราไปยิงทดสอบกัน ผีเสื้อปั่นแม็กเราอยู่ไหนเอ่ย ไม่มีตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นที่ตูดเอาก็ได้เนาะมาปั่นที่ตูดเอาครับ ปกติมันจะมีผีเสื้อนะครับจับตัวนี้หมุนนะครับหาไม่เจอเดี๋ยวเอาปั่นที่ตูดเอา เกาตัวนี้ได้นะครับ พวก magazine ที่เป็น magazine แม็กโมแบบนี้เวลาปั่นตูดนะครับ ถ้าเกาสุดมันจะมีเสียงดังแก๊ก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 เนี่ยพอแล้วนะอย่าอย่าปั่น อย่าปั่นจนแบบ ลามันสุดแล้วก็ยังปั่นต่อลามันจะขาดนะพอลามันขาดนี่ปัญหาใหญ่เลยครับต้องมาถอดรื้อแล้วก็ทำภายใน save ปืนก่อนนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบ กลุ่มกระสุนกันครับ ยืมไปใช้ ติดก่อน มีสายสะพายมันก็ดีอย่างนี้นะครับนี่ ป่ะครับ เออเดี๋ยวนะครับลืมความแรง ไปดูความแรงก่อนโอ้โหช่างไม่ทักเลย ดึกแล้วครับง่วงแล้ว โอเคนะฮะ วันเคลียร์งานนะวันนี้ห้าสามห้านะครับความแรงห้าร้อยสามสิบห้า auto นะครับ auto rate สิบแปดบอลนะครับ นี่แบตเต็มละ แบตเต็มละ ห้าสามสองเลยสิบแปดบอล ไปครับ ดู auto นะครับ ลูกวิ่งเป็นเส้นนะครับตัวนี้ ให้ยิงเป็นชุดนะครับให้ยิงเป็นชุดนะครับอันนี้ semi ยิงได้ปกติ semi ยิงได้ปกตินะ semi แต่ถ้ายิง auto ให้ยิงเป็นชุดนะครับถ้าปืนปืนสปริงแข็งๆแบบนี้นะยิงเป็นชุด แล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะครับ อ่ะหมดละ หนึ่งแม็ก หมดแม็กเลยนะครับตัวนี้ แม็กมันดีมากนะครับปั่นจนตึงแล้วหมดแม็กเลย เหลือค้างหลอดนิดนิดหน่อย อันนี้เป็นลูกกระสุนที่ค้างในหลอดนะครับหมดแล้ว หนึ่งชุดทดสอบนะครับ ก็ไปรีวิวส่งงานนะฮะแล้วเป็นรีวิวตัวอย่าง ตัวอย่างที่ร้าน เก็บไว้เป็นผลงานอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ E N C หนึ่งศูนย์สองนะแต่งแบบ sniper ไรเฟิลจู่โจม หลุดมาในเกม พับ จี หรือเปล่าตัวนี้ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรีวิวกันนะครับเพื่อนท่านใดที่สนใจก็ inbox มาคุยกันก็แล้วกันในรายละเอียดของในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมตัวนี้นะวันนี้ช่างยนต์ช่างบอสขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ